ที่บริเวณชายหาดสมิหลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาคลื่นลมกำลังแรง สองถึงสี่ เมตร พัดเข้าหาฝั่งอยู่ตลอดเวลา เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังแรง ยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ทำให้ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร ที่บริเวณนางเงือกทองชายหาดสมิหลา ได้มีสมาชิกชมรมกระดานโต้คลื่นจังหวัดสงขลาหลายคน รวมถึงนักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศส ได้ใช้โอกาสนี้นำซัพบอร์ดมาเล่นโต้คลื่นกันอย่างสนุกสนาน สร้างสีสันการท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลา โดยเฉพาะในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์เนื่องจากวันนี้ชายหาดสมิหลาทะเลมีคลื่นลมแรง พัดเข้าหาฝั่งอยู่ตลอดเวลา เหมาะสำหรับการเล่นกีฬาทางน้ำอย่างซับบอร์ด โดยสมาชิกชมรมกระดานโต้คลื่นนำกระดานซับบอร์ดลงเล่นทะเลกันเป็นกลุ่มๆทั้งผู้ชายและผู้หญิง เนื่องจากชายหาดสมิหลาเป็นพื้นที่เหมาะสมสำหรับการเล่นกีฬาทางน้ำ วันนี้คลื่นลมกำลังแรงพัดเข้าหาฝั่งอยู่ตลอดเวลา จึงไม่มีอุปสรรคในการเล่นกีฬาทางน้ำแต่อย่างใด โดยเฉพาะซับบอร์ดที่ผู้เล่นทุกคนนั้นมีความชำนาญในการเล่นกับคลื่นที่มีกำลังแรง โดยได้ผ่านการฝึกมาเป็นอย่างดี ในสายตาของประชาชนทั่วไปคลื่นแรงนั้นดูน่ากลัว แต่สำหรับผู้เล่นซับบอร์ดกลับชอบเล่นมันมากยิ่งขึ้น ยิ่งคลื่นลมแรงยิ่งทำให้เล่นสนุกสนานมากขึ้นสำหรับชมรมกระดานโต้คลื่นจังหวัดสงขลา สมาชิกส่วนใหญ่เป็นคนสงขลาและหาดใหญ่ โดยเฉพาะในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ก็จะมาเล่นกัน ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟบอร์ด ซับบอร์ด หรือว่าเซิร์ฟอื่นๆ เพราะว่าจังหวัดสงขลามีพื้นที่เหมาะสมสำหรับการเล่นกีฬาทางน้ำเพื่อสร้างสีสันการท่องเที่ยว ให้สงขลาเป็นเมืองกีฬา ตามนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาต่อไป